สวัสดีครับ ครูอาจารย์และนักเรียนนะครับ ตอนนี้จะมาสาธิตนะครับ วิธีการ ใช้ GeoGebra แทนสื่อเพื่ออธิบายการหาปริมาตรของกรวยกลมนะครับ อันนี้เป็น โปรแกรมที่พัฒนาขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลานำไปใช้ ก็เปิด นะครับขึ้นมานะครับ จะเป็นรูปอย่างนี้นะครับ ว่าปริมาตรของกรวยกลมทำไมว่าปริมาตรของกรวยกลมเท่ากับหนึ่งส่วนสามของปริมาตรทรงกระบอกนะครับ ลองดูนะครับ ที่จริงชักได้นะฮะตรงนี้คือกรวยกลมนี้จะมีฐานเท่ากับทรงกระบอกนะครับ แล้วก็ความสูงเท่ากันนะครับ เราแบ่งทรงกระบอกเป็นสามส่วนนี่หนึ่งส่วนสามอันนี้สองส่วนสาม นะครับ ถ้าเราลากขึ้นไปนะครับลากขึ้นไปนะครับจะเห็นว่าน้ำจะลดระดับลงนะครับ ขึ้นไปสุดเนี่ยจะเป็นที่ว่างหนึ่งในสาม หนึ่งในสามของทรงกระบอกนั่นหมายความว่า หมายความว่า ปริมาตรนี้ ก็คือหนึ่งในสามของทรงกระบอกนะซึ่งเป็นปริมาตรของกรวยฮะแล้วกรวยลงไปแทนที่นะครับ เรากรวยลงแทนที่น้ำจะเต็มพอดีพอชักขึ้นมานี่จะเหลือหนึ่งในสาม นะเราก็เข้าสู่ปริมาตรแสดงว่าปริมาตรของกรวยกลมเท่ากับหนึ่งส่วนสามของปริมาตรทรงกระบอกแต่เนื่องจากปริมาตรทรงกระบอกเนี่ยเท่ากับพื้นที่ฐานที่เป็นวงกลมคูณความสูง เมื่ออาจจะรัศมีที่ฐานและแทนความสูงของทรงกระบอก นะครับก็ตรงเนี้ยนะครับ ไปแทนค่าปริมาตรของทรงกระบอกก็จะได้รูปปริมาตรของกรวยกลมเท่ากับหนึ่งส่วนสามพายอาร์กำลังสอง เอช นะครับที่มาคืออย่างนี้นั่นเองครับ หนังสือนี้ก็ใช้ได้เห็นภาพสมจริงนะครับ นะครับเลื่อนน้ำก็จะลดตามระดับ อันนี้พัฒนาจาก GeoGebra นะครับ ครับสวัสดีครับ